มาพบกับรายการ Star Wars Trade Center มาแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ Ladies and Gentlemen วันนี้จะมาพูดถึง Star Wars Galaxy of Heroes ครับ กับ Dark Side Geo ที บี Phase สาม ด่านนี้จะมาเล่น ให้กับท่านผู้ชมครับ โดยมีทั้งยานรบหลุมตัวละครต่างๆ ผมเลือกเล่นอันแรกก่อนเลยก็คือภารกิจการรบอันนี้ครับ ที่บังคับยาน Geonosian ทั้งสามลำ โอเคครับ ในเมื่อผมเลือกยานเอาไว้ได้แล้ว ยาน Geo ทั้งสามลำนั้นนะครับ คือ มันบังคับให้เล่น ให้อยู่ในช่องที่เรียกว่าสถานะพร้อมรบทันที ส่วนยานต่างๆอีกสี่ลำที่เหลือ ผมจะต้องใช้ ยานพวก Bounty Hunter เข้ามาช่วย เอาครับ เปิดมาฉากแรก อีกฝ่ายนี่ยิงก่อน เอาล่ะ Sun Flag ในเมื่อสตันได้แล้วก็ถือว่าดีไป โอ้ my god ต่อไป อ่า เราฟงฟื้นพลังคุ้มกันก่อน เพราะไม่อย่างนั้นนี่คือโดนจานโจมตีครั้งต่อไป Geonosian Spy ผมจะเละเป็นโจ๊ก เอาล่ะ ใช้เอฟเฟกต์ที่สอง เพิ่มความเสียหายอย่างหนักยิง โอ้ ไม่ผล Sun Flag อีกเดียวเจอ โอ้ ยังมี debuff อยู่เพียบ โอ้ เจออาร์ตเป็นเจ็ด เจออาร์ตของจ่าโคนไปเละตุ้มเป๊ะเลยครับ ไม่เป็นไร ช่างมัน เละยานฮาวชูดของบอสดีกว่า ให้มาเยาะเย้ย โอเค เรียบร้อย basic basic โอ้ มีความอาหารเข้ามาเพิ่ม ที่เห็นนะครับ เวลาเล่นนะครับ คือ พยายามนะครับ ต้องรีบลบ debuff จากฝ่ายตรงข้ามให้ได้เยอะที่สุด คือ debuff ที่แบบว่าฝ่ายตรงข้ามมอบให้กับพันธมิตรของเราครับ เราต้องรีบลบล้างออกให้เร็วที่สุด และให้ฝ่ายและเราอ่ะต้องโจมตีที่ว่าฝ่ายตรง ข้ามนั้นให้มีติด debuff ให้เยอะๆครับ ลดความเร็ว ลดการหลบหลีก มึนงง ติด debuff แล้วก็ ความเสียหายต่อเนื่อง แต่ว่าเรียกยานซานาตูบัตเข้ามาแล้ว เลือกโจมตีทั้งหมด โอเค เยี่ยม basic ให้ยานเดียวเซนปามาช่วยอีกแรงไหม โอ้ไม่ โอ้อีกนิดเดียว ยานนั้นจะเละแล้ว โอ้ดันเรียกยาน ยานของจ่าโคนมาอีกแล้ว ไม่เป็นไร เอาล่ะ นี่เป็นโอกาสอันดีครับ ซานาตูบัตยิงอีกนัดเดียว โอเค ยุทธศาสตร์พิฆาต ฟื้นพลังคุ้ม ฟื้นพลังคุ้มกันให้กับ Geonosian Spy ยิง โอ้ เละเป็นโจ๊กไปสองลำแล้ว เอ๋ย สาม เยอะเย้ยเพิ่ม โอเค basic เรียบร้อย เหลือสองลำ สตูบัตยิงเอ้ย เรียกยานอีกลำนึงมา โอเค เรียบร้อยครับ โอ้จบ ที่พังห้าหมื่นสามพันกว่า โอ้โห ได้ชัยชนะไปนะครับในครั้งนี้ อ่า และต่อมาจะเล่นหลุมตัวละครครับ เก็บผลึกวัดทำบ่อ เป็นการพลิกโฉมครับ ตลอดการกับการเก็บผลึกวัดแบบไร้พ่ายอย่างต่อเนื่อง เหตุที่ต้องใช้คำนี้นะครับ เพราะว่า ตัวละครผมนั้นมีเรลิกถึงสองตัวครับ และมั่นใจเลยว่าโอกาสแพ้นั้น เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในอนาคต อู้ ใช้กองกำลังฝ่ายแบ่งแยกมาช่วยโจมตี โอ้ ได้ทั้งเอฟเฟกต์เซว่าความทรหดเพราะความสามารถความเสียหายต่อเนื่อง ลดการป้องกันได้เยอะพอสมควร หน่วยแพทย์โคลนเรียบร้อยครับ ต้องกำจัดหน่วยแพทย์โคลนไปก่อนแล้วจากนั้น ยศนายสิบโคลนแม่นปืนผู้บัญชาการทหารโคลน ก็จะตามมาทีหลังครับในด่านแรก เอาละลบล้าง debuff ของตัวเอง โอเค เรียบร้อย basic basic alright อืม basic alright basic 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 โอเค basic โอ้ยบล็อกความสามารถให้กับแบรี่ออฟฟี่ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับ อืม ค่อยเป็นค่อยไป บล็อกความสามารถผู้คนโกน โอเค โอ้นางแม่นปืนโผล่มาก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆลบล้างแบบ อืม แต่ นักแม่นปืนโคมแม่งมอบ มอบเอฟเฟกต์สะบั้นเกาะให้กับ สัตว์อสูรโยนูเซียนที่ถูกเรียกออกมา ค่าป้องกันนี่ลดง่ายมาก แล้วถูกโจมตีเลือดจะลดไปเยอะมาก ก็ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกครับ ค่อยๆบล็อกความสามารถของโคลนเหล่านั้นให้ได้เยอะที่สุดและนานที่สุด โอเค โคลนตายไปหนึ่ง กองกำลังเสริมไปแบ่งแยก โอเค จัดการได้ไปสอง เจไดล้มแล้วเหลือโคลนแล้ว เอาล่ะมาช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับ โอเค basic เอาล่ะจบ stage สาม มี ARC Trooper ต้องกำจัด ARC Trooper ก่อน โอเค basic basic alright basic basic เอ้ยบล็อกความสามารถอาร์ไม่ได้ เพราะมันมีเอฟเฟกต์ทางต่อต้าน critical อยู่ด้วย ก็อย่าเพิ่งตระหนกตกใจนะครับ โจมตีไปเรื่อยๆ ค่อยๆบล็อกเอฟเฟกต์ความสามารถนั้นให้ได้นานที่สุด โจมตีไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ โอเค โอเค basic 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 ไปเรื่อยๆครับ โอเค เอาอันนี้เมื่อหน่วยแพทย์โคลนใกล้ตายแล้วก็ เผด็จศึกได้ทันทีนะครับ โอเค ไปเลยไปเลยอุ้ย ARC Trooper นั้น ถูกบล็อกความสามารถไปแล้วก็เยี่ยมเลยครับ เอ้ย อีกนิดเดียว Basic Oh my god อันนี้ เพิ่มพลังต่อต้าน critical ให้กับ ARC Trooper อีกคนก็ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะโดนกองกำลังฝ่ายแบ่งแยกนั้นปราบเละเป็นโจ๊กแล้วออไร ปราบโคนนักแม่นคือรอยเอาไว้ basic basic โอเค ความผูกพันฝ่ายแบ่งแยกมีสองชั้นแล้ว ลบล้าง debuff ออกจากตัวเอง โอเค Now it's remain by one all dead. Stay four is last day of uh, keep Watumbo. Alright, it has a four clone trooper and Jedi two people. I must to kill on all medical clones. ยังไงซะถ้าหากว่า เราเจอด่านสุดท้ายนั้น เราต้องบล็อกความสามารถโคลนให้ได้เป็นอันดับแรกก่อนเสมอ แล้วค่อยๆกำจัดโคลนไปทีละตัวทีละตัว สังหัดสังหาร โอเค ปอนไปเรียบร้อยโอ้ จากเอฟเฟกต์ของปอนนั้นดัน เลือกหมายหัวให้กับสัตว์อสูรจีโอโนเซียนสังงั้น พยายามเราต้องเราต้องพยายามลบ buff ให้ได้นานที่สุดนะครับ ลบ buff ของ F จากเอฟเฟกต์ปอนให้ได้ โอเคกำจัดหน่วยแพทย์โคลนเยี่ยม โอ้ ดันลดความเร็วแล้วก็ติดเอฟเฟกต์มึนงงมาด้วยครับ จากเอฟเฟกต์ปอนไม่น่ายิงระเบิดใส่เลย ต้องใช้เอฟเฟกต์ของซันต้องใช้เอฟเฟกต์ของพ็อกเกิลและ บัตรอัลฟามาช่วยลบล้าง debuff ออกจากพันธมิตรจีโอโนเซียนทั้งหมด เอาละกองกำลังฝ่ายมันแย่โอเค สังหารสังหาร clone trooper เหลือตัวเดียวแล้ว โอเค เรียกมาช่วยอีกแรงเรียบร้อยเหลือเจไดสองคน โอกาสชนะคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ พลังคุ้มกันของ จี โอ ก็คือยังเหลือเยอะพลังชีวิตคือยังเต็ม max อยู่ครับ basic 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 อย่าให้เมวินดูนั้นมอบอีลิกให้กับ จี โอ ได้นะครับ ไม่งั้นแย่แน่นอน โอ้ เรียกมาช่วย โอเค ไปแล้ว เหลือเคียนดิมันดีครับ โอเค โอเค อ๋อ ไล่ลบล้างบัฟ ลบล้างเลยแล้ว โอเค โอเค อุ้ยนิดเดียวนิดเดียว อ่า finish the จบเกมครับ จบเกมกับภารกิจพิเศษ มาเล่นด่านนี่ก่อนครับ ด่านโคร เออ ด่าน ด่านที่ต้องใช้ดอยไฟแบ่งแยก ดอทีมดอยผมยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ แค่เกียร์แปดเกียร์เก้า โอเค เวลาเริ่มเกมอะครับ คือ ถ้าแม็กหน้ากากไปแล้วปุ๊บ ตัวดอยที่เหลือต้องป้องกันตัวเองให้ได้ อย่างดอยดีก้าครับ ต้อง ใช้เอฟเฟกต์ทางป้องกันก่อน ไม่อย่างนั้นนี่โดนความเสียหายอย่างหนัก คือจะแพ้ได้ง่ายและมีโอกาสมา ช่วยสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนั้น ยากมาก แต่จากที่เห็นครับ เวลาผมมอบพลังชีวิต ค่าพลังชีวิตและความทรหดให้กับ บี สอง ดอยดีก้าจากดอย บี หนึ่ง นั้นนะคือพยายามมอบให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ต้องถี่ด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นนี่คือ เอฟเฟกต์ของกีวัตจะมาครับ จะไปลด ลดกองทัพของหุ่นดอย บี หนึ่ง ไปได้เยอะครับ เนี่ยครับ ลดเยอะมาก แต่กีวัตไปแล้ว ก็จะไม่มีวันลด กองทัพดอย บี หนึ่ง ได้ครับ แต่จะถูกศัตรูนั้นเล่นงานก็ต้องระวังด้วย เนี่ยครับผมถึงที่พยายามฟื้น พลังชีวิตและพลังความทรหดให้กับ บี สอง แล้วก็ Rocket Arrow ที่อยู่ฝั่งนู้นด้วยครับ ต่อมา stage สาม อืมจริงจริงไปแล้ว โอเค บ๊อบบ๊อบติด debuff ได้เยอะเลย ล็อกล็อกเป้าความเสียหายต่อเนื่องลดความทรหด โอ้พังต่อต้านการรักษามาแล้วครับ โอ้ใกล้แล้วใกล้จะพลาดแล้วทุกคนโอเคโอเคหน่วยแพทย์โคลนกำลังจะเดทแล้ว อืมเพิ่มความเสียหายหนักหน่วงโอเคตอนนี้กองทัพรองผมร้อยสามสิบสองตัวแล้วโอ้เหลือ ยี่สิบ และนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของผมครับที่ เล่น เล่นด่านดอยแล้วก็เหลือดอยอยู่เพียงสาม ตัวครับและรอดมาจนถึงด่านสุดท้ายได้นะครับถือว่าเป็น เรื่องที่ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ โจมตีหนักหน่วงโอเคบล็อกความสามารถไปเรื่อย ความเสียหายต่อเนื่องไปเรื่อยต่อต้านการรักษาโอเคโอเค ผลน้ำแม่ปืนจะไปแล้ว โอเคช่วยตีเรียบร้อย เอล่าซิลล่าใกล้ dead แล้วครับ โอเค อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอเคกองกำลังฝ่ายมันแย่มาช่วยเธอตายแล้วครับ เหลือ ARC Trooper เนี่ยครับที่ผมต้องกำจัดยากมาก คือถ้าสูตรของมันถ้ารีบกำจัด ARC Trooper ให้ได้ก่อนนี่คือถือว่าดีมากเลยนะครับ เพราะมันจะไม่สามารถมอบ เอฟเฟกต์ buff ที่แบบว่าไม่สามารถลบล้างได้ครับ เอฟเฟกต์ buff ที่ว่าคือพลังต่อต้าน critical เพิ่มฟื้นฟูพลังชีวิตให้ทุกๆ turn อย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตที่มีอยู่ โอ้แล้วจากนั้น ก็แพ้ครับ เกือบจะปราบได้สำเร็จแล้ว